วิธีเดียวที่จะเปลี่ยนจากคนจนเป็นคนรวย โดย Michael Saylor Michael Saylor คือเจ้าของบริษัท MicroStrategy บริษัทมหาชนด้านซอฟต์แวร์ ที่มี Bitcoin มากที่สุดในโลก โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท เป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ของโลก ในวิดีโอนี้เขาได้มาแชร์วิธีการสร้างความมั่งคั่ง ที่หากณวันนี้คุณยังไม่รวยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่า ชาตินี้จะไม่เป็นคนจนอีกต่อไปแล้วล่ะก็ เขาได้บอกเอาไว้ว่า หากวันนี้คุณจน วิธีเดียวที่คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งได้มีอยู่วิธีเดียวนั่นก็คือ การสร้าง Asset หรือการสร้างทรัพย์สิน ส่วนวิธีการที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สิน หรือ Asset นั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี เช่น ให้คุณสร้างบริษัทขึ้นมาเพื่อถือครองสัดส่วนหุ้นของบริษัท หรือคุณจะใช้วิธีการออมเงินจากงานประจำ ไม่ก็หางานที่สองงานที่สามทำเพิ่ม เพื่อให้มีเงินออมมากยิ่งขึ้น จนคุณสามารถไปซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ โดยใช้พลังทวีหรือ Leverage ที่สามารถใช้เงินดาวเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ด้วยการทำสินเชื่อกับธนาคาร และโดยปกติแล้วมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ ก็จะเติบโตเฉลี่ยปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วดอกเบี้ยเงินกู้ที่จะต้องผ่อนธนาคารนั้น จะมีอัตราที่ต่ำกว่าอัตราการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ โดยทั่วไปแล้วก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นหากคุณไม่ได้ขาดส่งค่าบ้าน วันเวลาผ่านไป ยิ่งหนี้น้อยลง ดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะน้อยลง ทำให้เมื่อนำมาหักลบกลบหนี้ บวกกับการเติบโตของอสังหาในทุกๆปีแล้ว คุณก็จะค่อยๆมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีการที่คนส่วนใหญ่ทำกัน โดยเฉพาะคนฐานะปานกลางทั่วไปที่ใช้วิธีการนี้ เพราะขอแค่เพียงมีเงินดาวน์บ้านแค่หลักแสนต้นๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลักล้านได้โดยใช้พลังทวี หรือ Leverage จากเงินของธนาคาร ซึ่งหลายคนก็ใช้เทคนิคนี้ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยขายทำกำไร โดยค้นหาอสังหาริมทรัพย์ที่มักมีราคาต่ำ เพื่อไปขายทำกำไรในราคาที่สูงกว่า และพอขายกำไรจากบ้านหลังแรกได้แล้ว คุณก็เอาไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เป็นหนี้เยอะกว่าเดิม แต่ก็มีโอกาสทำกำไรได้สูงขึ้น หรือคุณจะดึงเงินที่ทำกำไรออกมา เพื่อไปลงทุนในตลาดหุ้น หรือลงทุนในธุรกิจที่มีอนาคต ถือครองแล้วรอให้มันเติบโต แล้วคุณก็จะมี Asset มีความมั่งคั่งไว้ในครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุดประสงค์ของการเพิ่มความมั่งคั่งก็คือ การที่ Balance sheet หรืองบดุลส่วนบุคคลของคุณนั้น มี Asset หรือมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ซึ่งการที่จะเป็นแบบนั้นได้ใน Balance sheet ของคุณก็จะต้องมี High Quality Assets หรือทรัพย์สินที่มีคุณภาพสูง แปลง่ายๆก็คือ เป็น Asset ที่เป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดามหาเศรษฐี ที่พวกเขาต้องการซื้อในช่วง สิบ ปีต่อจากนี้ ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินในเมืองทำเลดีๆ ติดถนนใหญ่ ย่อมเป็นที่ต้องการมากกว่าที่ดินห่างไกลในชนบทที่อยู่ในซอยลึกๆ เพราะต่อให้พื้นที่ที่ห่างไกลมันมีราคาที่ถูกกว่า และคุณอาจได้พื้นที่หลายสิบไร่ แต่ที่ดินแห่งนั้นมันมีตัวเลือกเยอะ หาที่ไหนก็ได้ แถมยังไม่มีวี่แววความเจริญเข้าถึงอีกนานแสนนาน นั่นมันจะทำให้เงินของคุณจมไปกับที่ดินชนบทแห่งนั้น ดังนั้น Asset ที่ดีจะต้องมีความหายาก เป็นที่ต้องการของตลาด หาสิ่งทดแทนได้ยาก จะทำให้สิ่งนั้นมีมูลค่าที่สูงเพิ่มมากขึ้น และจะดีไปกว่านั้นก็คือ Asset นั้นจะต้องไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่คุณถูกบังคับให้ขาย โดยที่ไม่ได้ต้องการ เช่น สมมติว่าคุณลงทุนในตลาดคริปโต เอาเป็นว่าลงทุนในเหรียญหมาอย่าง Dogecoin แล้วก็เล่นแบบ Margin ใช้ Leverage สูงๆ คือการยืมเงินทุนในกระดานเทรด ได้มากกว่าจำนวนเงินในกระเป๋าของเราเองได้เป็น สิบ เท่า ร้อยเท่า และคนส่วนใหญ่ก็มักขาดทุนในเวลาที่ตลาดไม่เป็นใจ เช่น คาดเอาไว้ว่าตลาดน่าจะเป็นขาขึ้น แต่ตลาดกลับดิ่งลงอย่างรุนแรง ทำให้ต้องสูญเงินในพอร์ตไปทั้งหมด ภาษาในวงการมักจะเรียกว่าล้างพอร์ต ซึ่งมันเกิดก่อนที่จะขายเพื่อทำกำไรซะอีก กลายเป็นขาขึ้นก่ายไปบนหน้าผากแทน ดังนั้นหาก Asset ใดที่นำพาไปสู่สถานการณ์ที่คุณจะต้องถูกบังคับให้ขายทิ้ง มันเป็น Asset ที่ไม่ดีเอาซะเลย โดย Michael Saylor ได้ยกตัวอย่างจาก Mark Zuckerberg ผู้ก่อตั้ง Facebook ที่เขาร่ำรวยได้นั้นเกิดจากการที่เขาไม่ได้ขาย Asset แต่เขาร่ำรวยจากการถือครองหุ้นของ Facebook เขารวยเพราะเขาถือหุ้นบริษัท เขาไม่ได้รวยเพราะเขาขายหุ้น Facebook ซึ่งหลายต่อหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเอาเงินไปลงทุนใน Asset หมด แล้วจะเอาเงินที่ไหนกินข้าว ดื่มกาแฟ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่ง Michael Saylor ก็บอกว่า ถ้าหาก Mark Zuckerberg ต้องการใช้เงินสด เขาแค่ยกหูโทรศัพท์ แล้วโทรไปที่ธนาคารสักเจ้าหนึ่ง แล้วบอกกับนายธนาคารว่า ณ ตอนนี้เขาถือครองหุ้น Facebook ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ แต่เขาไม่อยากขายหุ้นเลย เขาจะขอเอาหุ้น Facebook ไปค้ำ เพื่อขอกู้เงินสดออกมาใช้สักร้อยล้านดอลลาร์จะได้ไหม แน่นอนว่านายธนาคารตอบว่าได้สิมาร์ค แถมยังได้ในอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเขาก็สามารถใช้เงินกู้ก้อนนี้ไปได้อีกเป็น สิบ ปี โดยที่ทางบัญชีถือว่าเป็นเงินกู้ ไม่ใช่รายได้ เขาจึงไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ และเนื่องจากเขาไม่ได้ขายหุ้น เขาจึงไม่ต้องเสียภาษีจากการขายหุ้นอีกด้วย คำถามที่สำคัญก็คือ เมื่อวันเวลาผ่านไป สิบ ปี หุ้นของ Facebook จะขึ้นหรือจะลง ซึ่งนั่นคุณก็จะต้องมี mindset ในการลงทุนในระยะยาว มีความอดทนรอคอยได้มากพอ และใช้จ่ายอย่างประหยัด และที่สำคัญในวันที่คุณยังทำงานไหว จงทำทุกอย่างเพื่อสร้าง Portfolio ให้มี Asset ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และ Asset นั้นคุณก็จะต้องมีความเชื่อมั่นในการลงทุนมันในระยะยาว และมันจะต้องเป็น High Quality Assets ที่มีศักยภาพในการเติบโต เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว หากเป็น Asset ที่แย่ คุณก็อาจจะหมดตัวได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนจากคนจนเป็นคนรวย โดย Michael Saylor ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ